กับสวัสดี FC ทุกคนนะครับ นี่ผมก็มาว่างๆมาเบิ่ง ให้มันสำปะหลังเจ้าของ แปลนดีบ่ครับพี่น้อง เจอพลังไกลโฟเซต ตอนนี้ก็ได้10 เดือนแล้วนะครับ ก็สิขุดเดือนหน้านี้นะครับ เดือนกันยา นี่ครับต้นมันล้มเบิด ถ้าเบิ่งหม่องนี้เป็นตาเหลือใจครับ พู้นนะ เบิ่งดูล่ะครับ มันล้ม เบิ่งมันหัวนี่ดูล่ะ นะ เกิบผมนะครับ เบอร์ 42 โอ้ เสียดายเด้เนาะ พู้นนะ ท่อแขนเลย หม่องนี้มันลมมาแฮงเนาะครับ เอาซะราบหน้ากองเลย ทางพุ้นก็มีครับ อันนี้ก็ระยอง 81 นะครับของผม มันอันเดียวกันบ่ครับ กับขนตางอน แต่บ้านผมเอิ้นแต่ขนตางอนเด้ครับ ตัวนี้ระยอง 81 อันนี้ของผมนะครับ ร่องมันก็สิเป็นแป้นจั่งซี้เลย ผมมาฉีดยาฆ่าหญ้าก็สองเทื่อนะครับ อยู่นี่ผมเล่นแต่ไกลโฟเซตครับ ดูดซึมอย่างเดียวเลยครับอยู่นี่ นี่แหละครับ น้ำเซาะหัวมัน พี้หม่องหนึ่ง นี่ผมก็เลยมาเปล่งน้ำออก นี่จนเป็นโศกเบิดนะมันนี่ พุ้นลงไปฮอดพุ้นนะ บ่เปล่งออกไปเลยนะครับ น้ำขังหลาย มาเบิ่งมันปลูกพร้อมกันครับ ที่บ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้า อันนี้ของแม่เฒ่าผมครับ บ่ได้มาฉีดเลยครับ คือไปฉีดตั้งแต่พุ้น อยู่ไต่ๆ พุ้นครับ ฉีดแล้วแล้วฝนมันมาพอดีเลย ตกติดต่อกัน 2 อาทิตย์ก็เลยบ่ได้มาเอาหญ้าเลยครับ ที่ของเจ้าของพอใจหลายเป็นแปลน อันนี้ก็สองกิ่งนะครับ สองก้านเนาะ เหง้าก็สิบักใหญ่เลย บางฝนตกเล็งๆ เมื่อกี้มัน แม่งย่านมันผมเน่าอยู่ น้ำนี่ท่วมเต็มเลยนะครับ น้ำนี่ น้ำนี่ขังเต็มเลย ผมเลยมาเป่งออก ตัวนี้ผมกะฉีดปุ๋ยทางใบเนาะ เทื่อแรกนี่เป็นผงดำตาต้าฮิวมิกนะครับ ผงฮิวมิก ผมมาฉีด เทื่อที่สองสิเป็น 0060 นั่นแหละครับ 0060 นี่สิฉีดสองเทื่อครับ ตาต้าฮิวมิกนี่ฉีดเทื่อหนึ่งครับ ปุ๋ยเกล็ดเนาะ 0060 ของชาลีเฟสเนาะ มีอีกแปลงหนึ่งอยู่ครับ มันผมอยู่ไกลครับ ไฮ่ดง ตอนนี้ก็ประมาณจะเข้า 3 เดือนแล้วครับ เจอปุ๋ยเกล็ดสูตร 25-55 บวกผงดำตาต้าฮิวมิกนะครับ เขียวงามดีดีครับ หัวกะดกพร้อม ที่ผม พี่น้องไปไล่เบิ่งคลิปเก่าที่ผมลงกันเลยครับ ครับ มื้อนี้ผมก็มาเล่าเรื่องส่ำนี้แหละครับ <laughs> ครับ ผมก็เว้าบ่ค่อยเก่งเนาะ มันพี่น้องนี่ล้มจั่งซี้บ่ ล้มคือจั่งของผมบ่ โอ้ เสียดาย หม่องล้มหม่องนั้น มื้อนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ชื่นชอบคลิปก็ กดไลค์ กดแชร์กดติดตามไว้ผมด้วยนะครับ จังไดก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังคลิปนะครับ เดี๋ยวขุดมันเดือนหน้าแล้วผมจะมา ถ่ายให้เบิ่งครับว่ามันสิหัวใหญ่บ่ มัน10เดือน11เดือน ระหว่างตรงนี้ดูแล กับของแม่เฒ่าบ่ได้ดูแลนะครับ มาหัวมันสิต่างกันบ่ ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ